ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญปืนไฟเนื้อเงินของหลวงเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับสำหรับเหรียญปืนไฟเนื้อเงินเหรียญนี้จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสามศูนย์ครับ เป็นอีกหนึ่งตำนานเหรียญ ปืนไฟของหลวงเปิ่นวัดบางพระที่มีอานุภาพคงกระพันและก็แคล้วคลาดและก็มีเมตตาครับหนึ่งในตำนานเหรียญสายเหนียวของวัดบางพระครับสำหรับเหรียญปืนไฟ ของหลวงหลวงเปิ่นที่จัดสร้างเมื่อปีพศสองห้าสามศูนย์ครับ วันนี้ผมก็จะเอา ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญเนื้อเงิน ที่ผมไปเช็คมาว่า จากร้านว่า ค่าเนื้อเงินเนี่ยของเหรียญตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ครับเอามาให้ชมแลกสารครับ สำหรับการนำเหรียญ ของ หลวงเปิ่นไปเช็คตามศูนย์การค้าต่างๆเนี่ยเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่าตามศูนย์การค้าต่างๆเนี่ย เครื่องชั่งทอง เครื่องเช็คทองเช็คเงิน ของตามศูนย์การค้าต่างๆเนี่ยทุกหนึ่งปีเนี่ยเขามีการ เอาไปตรวจสอบทวนสภาพเครื่องหรือเปล่าครับว่ายังอยู่ในสภาพที่ที่มีมาตรฐานเหมือนเดิมอยู่หรือไม่ครับ อย่างกลุ่มสนามบิน ดอนเมืองสุวรรณภูมิเนี่ยเขาก็จะมีร้านค้า ขายทองต่างๆครับ เขาก็จะมีเครื่องตรวจสอบเครื่องทอง ทุกหนึ่งปีที่สนามบินเนี่ยเขาก็จะเอาเครื่อง เช็คทองเนี่ยเอาไปตรวจสอบหาค่ามาตรฐานอีกทีครับ ว่าที่เครื่องที่ใช้มาทุกหนึ่งปีเนี่ย สภาพเนี่ยมันยังได้มาตรฐานอยู่หรือไม่ครับที่สนามบินดอนเมืองครับ เพื่อไปเป็นมาตรฐาน การตรวจสอบ แบบมีมาตรฐานของ ไอ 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 เอส โอ ครับ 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 ต้องเข้าใจตรงนี้กันก่อนนะครับ สำหรับเหรียญเนื้อเงิน ชิ้นนี้ผมเอาไปเช็คมาครับ เพื่อเอามาและเพื่อเอามาให้เอามาศึกษาครับ ครับ สำหรับ ค่าเนื้อเงินของเหรียญที่ท่านได้ชมไปเนี่ย ค่าเนื้อเงินเนี่ยก็จะได้ เก้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง ครับ มาเนี่ยครับ ค่าเนื้อเงินได้ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง สำหรับเหรียญนี้นะครับ ครับ ตรงนี้ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าการที่เราเอา เหรียญ เหรียญกรอบทอง ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกรอบพลาสติกเนี่ยการเอาไปเช็คเนี่ย ค่าเงินมันติดกรอบพลาสติกเนี่ยค่าเงินตัวนี้มันจะเพี้ยนไปอีกหน่อยครับต้องบอกกันตรงนี้ก่อนนะครับว่า เวลาเวลาเราดูหรือ ของคนอื่นกับเราเนี่ยทำไมไม่เหมือนกันครับต้องขึ้นอยู่กับกรอบพลาสติกด้วยครับว่ากรอบหนากรอบบาง มีส่วนไปด้วยนะครับสำหรับค่าที่มันจะเพี้ยนไป ครับสำหรับเหรียญเงินเหรียญนี้ครับ อยู่ในวงการเหรียญปืนไฟของหลวงเปิ่น แนวหน้าอยู่เหมือนกันครับ เหรียญแท้ๆครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ครับดูกัน เบื้องต้นกันไปก่อนครับ ครับเดี๋ยวมาดูเหรียญที่สองนะครับที่ผมเอา ไปเช็คมาครับ ครับ อันนี้เป็นเหรียญ เนื้อเงินปืนไฟของหลวงเปิ่นวัดบางพระที่จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสามศูนย์ครับเหรียญที่สองของผม ครับ เหรียญนี้ก็ตกอยู่ที่ดอนเมืองดอนเมืองกรุงเทพเหมือนกันครับ ดูกันไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยดู ค่าเงินครับ ผมเอาไปเช็คมาหมดครับ ดูของผมผมไม่มีบังครับ เช่ามายังไงก็บรรยายตามนั้นเลยครับ ไม่มีการเสริมแต่งครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ครับ เหรียญเงินเหรียญที่สองนะครับ ไปเช็คค่าเงินมาเนี่ยจะได้ เก้าสิบเก้าจุดสาม ครับ ครับเทียบอีกทีครับ เหรียญแรกได้ เก้าสิบเก้าจุดสี่ ครับ ดูนะครับ ค่าเงินมันอยู่ในกรอบพลาสติกเนี่ยค่าเงินมันจะเพี้ยนไปต่างกันครับ หนากับบางครับ อันแรกนะครับ เก้าสิบเก้าจุดสี่ อันอันที่สอง เก้าสิบเก้าจุดศูนย์สาม ครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ครับค่าเงินมัน ขึ้นอยู่กับอยู่ในกรอบหนาหรือบางด้วยนะครับ ครับ ดูแล้วมีประโยชน์ครับแบบนี้ครับ ครับมาดูเหรียญเปลือยนะครับ เหรียญเปลือย แบบไม่เลี่ยมกรอบนะครับอยู่ในกรอบ ครับดูเหรียญ แท้ไปกันครับ เหรียญปืนไฟเนื้อเงินของ หลวงพ่อหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเนี่ย ขึ้นอยู่ระดับแนวหน้าของวัดบางพระเลยครับ ที่มี พุทธคุณเนี่ยค่อนข้างสูงครับ เด่นในด้านเด่นในด้านคงกระพัน เป็นอันดับหนึ่งครับ ครับเป็นหลังเหรียญครับ ครับเดี๋ยวมาดูค่าเงินนะครับสำหรับเหรียญไปเปลือยเนี่ย ค่าเนื้อเงินเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ครับ ตรงนี้ครับ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า สันนิษฐานว่าเนื้อเงินที่ นำเหรียญมาปั๊มเนี่ย ที่เป็นแผ่นเงินเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น เนื้อเงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับอันนี้อันนี้ไปเปลือยนะครับ ไม่มีกรอบทอง เรีย ตรงพลาสติกเนี่ยที่มันปิดหน้าเนี่ยมันไม่มีครับ ค่าเนื้อเงินเนี่ยมันเลย ทำให้ค่าเงินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีฝ่าครับ ครับ ขอคู่นะครับ เหรียญที่หนึ่งนะครับ ได้ เก้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง ครับ เหรียญที่สองเนี่ยได้ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์สาม ครับ ส่วนเหรียญที่สาม ไม่ได้เลี่ยมกรอบนะครับ ได้ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาข้อมูลเหรียญเนื้อเงินเนี่ยที่เอาไปตรวจสอบเช็คสภาพมา ค่าเงินเนี่ยว่ามีเท่าไหร่เนี่ยเอามาให้ชมและศึกษาหวังว่า คงมีประโยชน์กับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชอบเก็บสะสมเหรียญ ปืนไฟเนื้อเงินของหลวงเปิ่นวัดบางพระนะครับ ครับค่าเงิน ถ้าเลี่ยมกรอบแล้วเนี่ยค่าเงินเนี่ยมันก็จะต่างกันไปครับ และก็ขึ้นอยู่กับเครื่องด้วยนะครับว่าเครื่องเนี่ยมีการตรวจสอบทุกหนึ่งปีหรือไม่ หรือสภาพการใช้งานเนี่ยมันแตกต่างกันไปเนี่ย ค่าเนื้อเงินมันก็อาจจะค่ามันอาจจะปรับเปลี่ยนไป ตามสภาพของตัวเครื่องเลยนะครับ หลักๆเนี่ยควรที่จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดฝ่าอะไรไปเงี้ยครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ ต้องขึ้น ค่าเงินเนี่ยให้ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ไอ้ที่ฝ่าไปเท่าไหร่นี่ก็มันเป็นส่วนเล็กน้อยครับตรงนั้นครับ ครับ วันนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ ครับแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ